วิวัฒนาการการฟังเพลงในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ ก็มีวิวัฒนาการแตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงเทปคาสเซ็ต ซี ดี เอ็ม พี สาม หรือแม้แต่การดาวน์โหลดเพลงมาฟังอย่างในปัจจุบันนี้นะคะ ขอเริ่มจากแบบคลาสสิกสุดๆเลยนะคะ ก็คือแผ่นเสียงค่ะ หรือเรียกอย่างเป็นทางการหน่อยก็คือแผ่นไวนิลนะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาแผ่นไวนิลครองตลาด เพราะว่ามีข้อดีกว่าแผ่นคลั่งค่ะ ก็คือเสียงรบกวนเนี่ยจะน้อยกว่า น้ำหนักก็จะเบากว่า ต่อมานะคะ การบันทึกเสียงแบบสเตอริโอนั้นเข้ามาแทนที่โมโนอย่างราบคาบ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ฟิลิปค่ะ แนะนำการนำสื่อบันทึกเสียงแบบใหม่เข้ามาในโลกนี้ โดยใช้ชื่อว่า Music Cassettes ความง่ายในการใช้งานทำให้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะนำมาเล่นกับเครื่องเสียงในรถยนต์ ซึ่งยุคนั้นก็ต้องถือว่าเทปครองโลกจริงๆค่ะ ต่อมาในช่วงต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ เทคโนโลยีเสียงและภาพอย่างเช่น แผ่นเสียง เครื่องเล่นแผ่นเสียง เทปคาสเซ็ต และเครื่องเล่นเทป สื่อเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสื่อแบบดั้งเดิมทั้งสิ้นนะคะ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้มีการใช้สื่อดิจิทัลแทนสื่ออนาล็อกค่ะ และสื่อดิจิทัลที่ว่านี้ก็ได้แก่แผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี เอ็ม พี สาม และการดาวน์โหลดเพลงจากอินเทอร์เน็ต แทนสื่อเสียงระบบอนาล็อกอย่างเทปคาสเซ็ตไปแล้วค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้ผู้คนต่างก็ฟังเพลงจากดาวน์โหลด เพลงจากอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ฟังจาก เอ็ม พี สาม ที่สามารถจุจำนวนเพลงได้โดยไม่จำกัดเพลงกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เชื่อกันแล้วนะคะว่ามาถึงยุคปัจจุบันนี้ใครๆก็คงจะมี เอ็ม พี สาม กันแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่าวิวัฒนาการการฟังเพลงเนี่ยจะพัฒนากันไปในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ขอร้องนะคะ อย่าละเมิดสิทธิ์คนทำเพลงกันเลยค่ะ อย่าก๊อปปี้หรืออย่าซื้อของปลอมกันเลยนะคะ